โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการยศส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Violet อันดับ 1 ประเทศไทยชื่อว่า Baby Thor นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ ก็มี FC ทางช่องของผมเนี่ยขอมากันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าถูกใจ main carry หลายๆคนนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูกันนะครับว่า Violet อันดับ1เนี่ยเขาจะมีแนวทางการเล่นยังไงนั่นเองนะครับเขาเล่น Violet ไปทั้งหมด 1,220 เกมอัตราชนะ 56.7% นะครับเล่น rank ปัจจุบันไป 186 เกมอัตราชนะ 59.7% นั่นเองนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มากันในเกมประมาณ 95 ดาวเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ rank สูงมากๆเลยนะครับผม ส่วนเรื่อง rune เนี่ยผมก็จะขึ้นไว้ให้นะครับ เดี๋ยวไอเทมเนี่ยเราก็จะไปดูกันในเกมเลยนะครับว่าเขาจะออกไอเทมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบาย passive แล้วก็ skill คร่าวๆของตัว Vio กันนะครับ passive ของ Vio เนี่ยการโจมตีปกตินะครับโดนฮีโร่ศัตรูเนี่ยจะลด cooldown skill 1ลง 0.5 วินาทีนะครับ skill ที่1เนี่ยจะเป็นการม้วนตัวไปด้านหน้านะครับหรือว่ากลิ้งตัวไปด้านหน้านะครับทำให้การโจมตีปกติครั้งต่อไปเนี่ยแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งสามารถยิงทะลุศัตรูได้นะครับส่วน skill ที่2นะครับเป็นการโยนระเบิดใส่ศัตรูนะครับสร้างความเสียหายกายภาพและทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลงนะครับ ulti ก็จะเป็นการยิงปืนใหญ่นะครับเป็นการสร้างความเสียหายกายภาพเป็นวงกว้างจากระยะไกลนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็น passive แล้วก็ skill คร่าวๆของตัว Violet นั่นเองนะครับ เกมนี้ก็น่าจะกด 3 หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ 95 ดาวนี่ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับซีซั่นนี้นะ rank ซีซั่นนี้ค่อนข้างขึ้นยากนะครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะ ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่า เจอแต่เกมตึงๆนะครับ แต่ละเกมนี่แบบกว่าจะได้ดาวนะ ก็สำหรับตัว Violet นะครับ เป็น carry ที่แบบอยู่กับเกมนี้มานานมากนะครับ แล้วก็แรงมากๆด้วยนะ late game เนี่ย คือถ้าของครบเนี่ยแท้งก็แบบวิ่งหนีได้เลยนะครับ คือยิงนัดต่อนัดเนี่ยมันแรงมากนะ เหมือนว่าตรงกลางจะเข้าไปบวกนะครับเวเลส โอ้โหลูเมียยกสวยจัด โคตร combo เลยนะครับเมื่อกี้ แล้วยีน่าผมว่าไม่รอดนะ ยิงอีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับ แล้วเหมือนว่าจะเอาแก๊กนะ ช็อตนี้ยังไง แก๊กดูดครับเรียบร้อย อ้าวเอรันดอร์หลุดหรือเปล่า เดินมาข้างหน้าเลยนะครับ แล้วทอนเรียบร้อยครับโดนเวเลส เติมกันไวมากนะครับฝั่งนี้ มีแต่ CC นะครับฝั่งไวโอเนี่ยทั้งแอนเนต เวเลสแล้วก็ลูเมียนะครับ ผมว่าเอรันดอร์เล่นยากนะเกมเนี้ย เจอ CC ของลูเมียเข้าไปก็เล่นไม่ออกแล้วนะครับ ก็ชิ้นแรกก็เป็นรองเท้ากัน CC นั่นเองนะครับผม อ๋อแล้วโดนดึงครับ แก๊กดูดผิดทางนะเมื่อกี้ถ้าแก๊กดูดได้ผมว่าน่าจะไม่รอดนะ ต่อไปก็เป็นดาบคลินะครับ ซึ่ง carry เนี่ยส่วนมากเขาก็จะขึ้นเป็นชิ้นที่2กันนะครับ late game ยังไงไวโอก็เล่นได้นะครับเกมนี้ แล้วบวกกับทอนนะ โอ้ทอนครึ่งหลอดเลยนะครับ เนี่ยถ้าทอนชนเลนกับไวโอนะครับต้นเกมเนี่ยยังไงไวโอก็ชนะขาดแน่นอนนะ late game มันก็ต้องอยู่ที่เชิงกันอีกทีนะครับผม แล้วแต่เชิงนะ ทอนเป็นตัวที่แบบต้นเกมสู้ใครไม่ได้เลยนะ ต้องแบบมีของ 2-3 ชิ้นขึ้นไปนะครับแล้วก็ทีมก็ต้องช่วยด้วยนะ เหมือนว่า จะเล่นหรือเปล่า เหมือนว่าทอน flicker เข้าป้อมเลยครับช็อตนี้ คือตาเนี้ยเอรันดอร์ค่อนข้างแพ้นะ เจอทั้งลิงทั้งไวโอทั้งอิลูเมียนะครับ เรียกได้ว่างานหยาบเลยนะป่าอีกฝั่งอะ ลิงก็รู้ๆกันอยู่นะว่า patch นี้เป็นยังไงนะ ผมแบนแทบทุกเกมเลยนะครับ late game คือแบบแรงจัดเลย ชิ้นต่อไป ไม่ Broken Spear ก็มุรามาสะนะครับ ขึ้นจอกอชิ้นเล็กมาแบบนี้นะครับต้องดูว่าเขาจะขึ้น item อะไรเนาะ อ้าวยีน่า โดนยีน่าดักนะครับเมื่อกี้ อันติเข้าไปแล้ว รอดไหม ลอริออน เรียบร้อยครับผม ชิ้นต่อไปก็เป็นทางด้านของ Broken Spear นะครับแล้วก็จะออก โอมิอาร์มต่อด้วยเนาะ ไวโอก็จะเน้นไปที่เจาะเกาะนะครับส่วนมากเขาก็จะออก ไอเทมเจาะเกาะ2ชิ้นนะ กดแข็งรอดไหม flicker เริ่มยิงเอรันดอร์เจ็บแล้วนะครับตอนนี้ สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ ถ้าใครกำลังที่จะหัดเล่น carry เนี่ยฮีโร่ตัวนี้ผมก็แนะนำเลยนะครับ เพราะว่ามันเล่นง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ late game เนี่ยแรงมากด้วยนะฮีโร่ตัวนี้ ไม่มีอะไรมากครับ แค่กิ้งยิงกิ้งยิงนะ เน้นอัพไปที่ skill 1นำนะครับผม ขอแค่คุณไม่กิ้งหน้านะครับ ตอนบวกอะ่ะ แค่กิ้งข้างๆ แล้วก็จ่าย damage ให้ทีมไปเรื่อยๆนะครับ เล่นได้ทั้งต้นเกมยัน late game เลยนะครับฮีโร่ตัวนี้ ถามว่าไวโอชนเลนกับเอลสูได้ไหมชนได้นะครับผม แล้วโดนแก๊กดูด โอ้โห ไม่รอดนะครับเมื่อกี้ เพื่อนช่วยไม่ทันนะ ก็ได้โอมิอาร์มแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปจะขึ้นเป็นดาบแดงนะครับผม เหมือนว่าเอรันดอร์เขาอยู่ล่างนะ โอ้เกือบโดนดึงนะครับ แล้วยีน่าไม่รอดนะครับ เนี่ยก็กิ้งยิงไปเรื่อยนะครับ คือมี passive ด้วยนะครับ ก็จะทำให้ skill 1เนี่ยใช้ได้ไวขึ้นนะครับ แล้วถ้ามี buff ฟ้าด้วยไม่ต้องพูดถึงนะ กิ้งยิงรัวๆนะครับ จะมาขึ้นป้อมกลางนะครับเนี่ย โหหาย2เลยนะเมื่อกี้ flicker เข้าไปแล้วครับ flicker เข้าไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับผม เหมือนว่าเมื่อกี้จะมีโยนนิดนึงนะครับ แล้วเอรันดอร์โดนปิดนะ ผมว่าไม่รอดหรอก ปิดขนาดนี้นะครับ โอ้โห ยิง 2-3 นัดแทบตายนะครับ เอรันดอร์ ก็มาตี dark นะครับ โอ้โห แต่ลิงเขาแบบเข้าไป solo queue เลยนะ เล่นมันนะครับ late game ไวโอก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นสนุกมากๆเลยนะครับ มันยิงแรงไงแล้วแบบตอนกิ้งเนี่ยระยะการยิงก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ยิงได้ไกลนะ อารมณ์คล้ายๆทอนสไลด์ skill 2นะครับ หายไปเลยนะ ยีน่าโดน ulti flicker เอรันดอร์รู้สึกสงสารจังเลยนะเอรันดอร์เนี่ย เล่นไม่ได้เลยนะครับเกมนี้ ยิงครับตอนนี้กำลังบวก ร้อย ยิงต่อ กิ้งยิงหายครับ ตายไป3นะครับช็อตนี้ ขายรองเท้าออกก่อเกิดแล้วยังไงรอดไหม วิ่งช้าเลยนะเมื่อกี้ อันติอัดหน้าไปสไลด์1ที แก๊ก ยิงอีก1ทีเรียบร้อยครับผมจบบ้านนะ โอ้โหแต่ลูเมียเกมนี้ก็เล่นดีเหมือนกันนะครับ คือทำจังหวะให้ดีหลายช็อตมากเลยนะที่ผมสังเกตในเกมนี้นะครับ ก็จบลงกันไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการเดินเกมของ Violet อันดับ1ประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาการเดินเกมของฮีโร่ตัวนี้คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับผม 95 ดาวนะครับคะแนนอันดับ2นะโคตรเยอะเลยนะครับดาวเนี่ยก็สำหรับช่องทางการติดตามของ Violet คนนี้นะครับผมก็มีช่องทาง TikTok นะครับช่องนี้เลยนะครับผมก็สามารถเข้าไปติดตามน้องเขาได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากดูฮีโร่ตัวอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมก็จะพยายามหามาให้ทุกคนดูนะครับผมคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ